สวัสดีครับลิตาพรฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับลูกค้านะครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาจากอำเภอเสลภูมินะครับ ก็มาซื้อเครนติดรถไถนะครับ ก็เลยมาขอลองทดสอบนะครับ ทดสอบยกจริงก่อนนะครับ ปรากฏว่าถูกใจนะครับ บอกว่าใช้ดีกว่าที่คิดนะครับใช้ดีกว่าที่คิดอีก
ผานไถนะครับหางไถ
ก็คือมันไม่ได้กดรถนะครับ มันไม่ได้กดรถมากมาย ก็คือรถก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่โคลงนะครับ มันรู้สึกว่ามันยกได้ดีนะครับ ถูกใจนะครับ ก็เลยซื้อกลับบ้าน1ชุดนะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 082-866-4701 นะครับ 082-866-4701 นะครับ หรือว่าท่านที่จะขอคำปรึกษาสอบถามเข้ามาก็สอบถามได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับลิตาพรฟาร์มนะครับ Tractor Foklif ขอบคุณมากครับ